สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูเจ้าฮิตาชิครับนะ ZX 200-1 ครับนะ แม่เปลือยเลยครับนะเปลือยเลย รู้สึกว่า <laughs> โซ่จะหย่อนครับนะ <laughs> จัดเต็มครับจัดเต็ม 6BG1 ครับนะ อดีตเคยแรงปัจจุบันก็ยังแรงครับนะ โอ้อันนี้น่าจะ10 ปีแล้วอายุอานาม แต่ยัง แม่ยังมีความ คล่องตัวสูงครับนะ โดนครับเลื่อยเอาเลยปั๊มนะครับนะถอดฝาเอาเลย เจอกับเจ้า PROFIA ครับนะ <laughs> เอ๊ะใช่ PROFIA ไหม โอ้ ฮีโน่ครับฮีโน่สมอทอง จัดเต็มเลย โอ้ยืนงี้จะเร็วครับนะ เดี๋ยวจะค่อยๆเดิน <laughs> จะเห็นหน้ารถด้วยครับนะ เห็นหน้ารถ นี่ครับ โอ้ สมอทองสมอทอง ของ PROFIA คล้ายๆนะครับ PROFIA 3ใบพัดเลยนะ เจอกับฮิตาชินะ ไม่มีโหลดครับนะถึงแม้อายุจะเยอะครับนะ อายุจะเยอะแต่ว่ามีความคล่องตัวสูงครับนะ น่าจะซ่อมถึงครับนะ ปุงกี5ฟันครับนะ เจ้าฮิตาชิก็อยู่ประมาณสัก 0.83 ลูกบาศก์เมตรครับนะ 6BG1 ครับนะ เป็นเครื่องไดเรก ตามเล่มเขาเขียนแค่150นะครับนะสมัยก่อนนะ ตัวนี้ใช้ roller หมดเลยครับนะฮิตาชิไม่มี carrier รองรับครับนะ ปั๊มฮิตาชิ โอ้ยังมีความเร็วครับนะ ยังมีความเร็วสูงอยู่ PROFIA นี่ไม่แน่ใจกี่แรงครับนะ จัดเต็มแล้วนะ วิ่งมาที่นี่3คันครับนะ เอ๊แต่ดูดินออกดำๆนะทรายครับนะ มีทรายออกอ้าวเรียบร้อยครับนะ ดูความแรงของ โอ้โห ไปดื้อๆครับนะ แรงมากครับนะแรงมาก ดูสิครับ สุดจัดสุดจัด ผ่านครับผ่าน แม่คันสีฟ้านี่สวยครับนะ ฮิตาชิ อ๋อขีดหนึ่งขีดหนึ่งเนาะ ไอฮิตาชินี่วันก่อนก็ ขีดหนึ่งขีดหนึ่งนี่ได้รับความนิยมมากครับนะ อ๋อ ขีดหนึ่งก็จะดูบั้นท้ายเขาจะมีเหมือนหลักยิ้มนะครับนะ เป็นการขุดลอกอ่างขนาดใหญ่ครับนะ เพราะว่าตื้นเขินครับนะต้องการความลึกเพื่อจะเก็บน้ำ ใช้ในเกษตรกรรม โอ้ เร็วดีเหมือนกันครับนะ โอ้ซีรีส์500ครับนะ FM1A ครับนะ FM1A ก็อยู่ที่344แรงม้าครับนะ เดี๋ยว ดูเจ้า สมอเงินครับนะ สมอเงิน นี่ครับ โอ้เหมือนยกหัวนอกมาใส่ครับนะ แต่สวยครับสวยอยู่ จอดกันสองคันนี่เลย344แต่สมอเงินไม่แน่ใจครับนะ ส่วนใหญ่ก็จะเครื่องยนต์วางกันใหญ่ๆทั้งนั้นครับนะ เจอกับฮิตาชินะ ZX -1ครับนะ200-1น้ำหนักก็อยู่ประมาณ20 ตันครับนะใช้เครื่องยนต์อีซู6สูบ Direct Injection นะครับ เครื่องที่ได้รับความนิยมครับนะใช้กันเยอะครับนะ สำหรับฮิตาชิก็ใช้แต่อีซูซุครับนะไม่ว่าจะเป็น120นะ120ก็ใช้CBD เนาะ <laughs> ประมาณนี้ครับอ้าว เต็มแล้วนะ สมอเงินครับเจ้าฮิโน่ จัดไหม โอ้ แรงครับแรง โอ้ดังเลยครับดังเลยครับนะ ส่วนใหญ่เป็นแม่พ่วงครับนะ สอบผ่านครับสอบผ่าน เอา เจอมาดู ซีรีส์500บ้างครับนะ ตัวนี้น่าจะเป็นรถห้างเลยครับนะ หรือว่ารถศูนย์ โครงสร้างนี่ ใช้กันเยอะครับรุ่นนี้ครับนะ เป็นแม่พ่วงจะมี FM1A FM2P นะครับ 344 380 นิ่งกิ๊กครับนะ เจอกับลูกพี่ครับฮิตาชิ เดี๋ยวจะพาไปดูครับนะพวก Mark Ten นะครับ อีก2 คัน 3 คันครับโอ้ เยอะมากครับนะ อ๋อที่ถูก แสดงว่าขายดิบขายดีสำหรับโกเบโก้ครับนะ ว่า Mark Ten ที่ว่าอาริยะเป็นคนขายครับนะขายดิบขายดีเลยครับ ระยองนี่น่าจะเป็น100 คันมั้งครับนะ อะไรนับทุกอำเภอครับนะ ฮิตาชิ ไม่ค่อยเจอครับนะระยอง ก็เจอครับเจอแถวทำทางนะแถวชลบุรีเจอเยอะครับ แถวหนองจอกไปเยอะครับนะมันก่อนไปโอ้ 5G เต็มไปหมดครับนะ โอ้นิ่งดีครับนิ่งดี control สั้นนะครับนะกึ่งไฟฟ้าดูแลง่ายครับนะ ZX-1แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยไฟฟ้าเยอะเนาะรถขุดนะครับนะ รถขุดไฟฟ้าเยอะก็ ถ้าเทียบกับสมัยก่อนจะ มีความแข็งแกร่งสูงกว่าครับนะ อาจจะดูไม่ได้ไปรีวิวหรือว่าถ่ายฝั่งโน้นเพราะว่า มันย้อนแสงครับนะ โอ้แต่ว่าไม่มี รั่วซึมเลยครับนะถือว่า สุดยอดครับอ้าว เรียบร้อยครับให้สัญญาณแล้ว344ครับ344ตัวครับนะ โอ้ดูขับ นิ่มๆครับ ออกตัวนิ่มมากครับนะ เจ้าซีรีส์500หรือว่าเมกา อ้าว ก็วิดีโอชุดนี้ จบแค่10 นาทีครับนะ เป็นงานขุดลอกอ่างเก็บน้ำครับนะ ขนาดใหญ่ <laughs> โชเฟอร์มาแล้ว โผล่หัวมาแล้ว ว่า ยังไงเนี่ยไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาติ๊กเกอร์ไปให้เหลืออยู่5 ใบครับนะ หมดเลย เอามา100 ใบหมดเลยครับพี่น้องนะ เดี๋ยวไปให้แกสักใบหนึ่ง แกจะโผล่หัวมาบ่อย นะครับเผื่อแกเอาไปติดรถ หรือว่าโอ้ สนใจดูได้ที่ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์นะครับหรือว่าเพจชาติ เจริญทรัพย์ excavator ครับนะสรรหารถขุดทั่วโลกมาให้พี่น้องได้ชมกันครับนะ จบด้วย Hitachi ZX200-1 ครับนะ20 ตัน ใช้ roller หมดเลยครับใบแท็ก80 เซน roller 7 ตัวรองรับโซ่อีก2เป็น9ครับนะ เครื่องยนต์อีซู Direct Injection 6 สูบเทอร์โบปั๊มฮิตาชิครับนะ คงที่อยู่บ้าน 0.83 ลูกบาศก์เมตรครับนะ20 ตัน 10 ปียังแจ๋วครับหรือว่า 0982723752 ครับ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ